สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ อ่าเรามีสองสาขาให้ท่านเลือกนะครับกำแพงเพชรก็คือภาคเหนือตอนล่างนะครับหนึ่งสาขาแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทราภาคตะวันออกนะครับท่านใดสะดวกจังหวัดไหนโทรสอบถามได้นะครับมีเครื่องยนต์คูโบต้ามือสองโครงรถไถมือสอง ของใหม่ของเก่าพอมีให้เลือกชมนะครับ เน้นโทรนะครับเราจะชัดเจนมากกว่าการแชทนะครับวันนี้นำเสนอที่ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่น Super Wow พัดนะครับตัวนี้เป็นตาไฟใหญ่พร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อมมาฟังเสียงพร้อมกันรับประกันหลังการขายหนึ่งร้อยวันเริ่มครับผม ตัวเครื่องนะครับ ขายไม่แพง ท่านใดสนใจรับหน้าร้าน สามหมื่นหกพันเก้าร้อย สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ตัวโครงสยาม เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เฉพาะโครงตัวเครื่อง สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รับเองจัดส่งได้ทั่วไทยค่าจัดส่งไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท นะครับ ซื้อจากเรารับประกันหนึ่งร้อยวันเต็มเครื่องเดิมแน่นอนรับประกันน็อตปั๊มไม่ถอด น็อตฝาสูบไม่ถอดนะครับผมการันตีให้ เครื่องดีฮะดีมากๆเลยนะครับเดิมๆ พิมพ์นิยมครับผม พร้อมใช้ไม่พร้อมซ่อมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด สวัสดีครับ